I only call you when it's 5:30. The only time that I be by your side. I only love it when you.
เว็บขั้นเทพไม่ได้มีแค่ PB แล้วนะครับผม เว็บขั้นเทพของมิสเตอร์มีรหัส RoV เข้ามาขายแล้ว สามารถเลือกชมเลือกซื้อได้เลย และสำหรับใครที่อยากได้โค้ด PB หรือรหัส PB นะผมก็ยังมีขายอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ถูกๆขั้นเทพแบบนี้ต้องเว็บขั้นเทพของมิสเตอร์นะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับอย่าลืมไปกดซื้อกันนะครับผมจุ๊บๆโอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GameOnLineTv นะครับ วันนี้เราจะมีเรื่องมาบ่นนิดนึง นะครับผม ซึ่ง <coughs> แต่เรื่องบ่นจริงๆผมก็ไม่มีหรอกนะ ซึ่งจะมาบอกว่าตอนนี้กฎการแข่งขันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับผม ซึ่งหน้ากากไม่มีอีกแล้วนะครับผม การแข่งขันนี้ ก็ นะครับผมเรามาดูกฎกันใหม่ดีกว่านะครับผม ซึ่ง พวกปืนอะไรกันนี่ก็เหมือนเดิมนะผม ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้ชัวร์ก็ไม่อ่านกันนะครับผม ซึ่งน่าจะเหมือนเดิมแหละนะครับ ซึ่งเราจะมีนี่ห้ามเลยนะครับผม ไอเทมหน้ากากนะครับผม ห้ามใส่ headgear และหน้ากากทุกชนิด ยกเว้นพวกเบเล่แดง มีผลกำหนดตั้งแต่วันที่ 8 เดือน 8 2017 เป็นต้นไปนะครับผม ซึ่ง ใส่ได้แค่เบเล่แดงนะครับผม เบเล่เขียว อันนี้เขาไม่ได้เขียนไว้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ได้หรือเปล่านะ ซึ่งเบเล่ ประมาณอาศัยเบเล่แดงแล้วกันนะครับผม ซึ่งความสามารถก็เหมือนกันหรือเปล่า ก็ไม่เคยอ่านเหมือนกันนะครับ ก็นะครับผมใส่ได้แค่เบเล่แล้วนะครับ ก็จะมาบ่นเฉยๆว่าไอ้สัสหน้ากากใส่ไม่ได้แล้ว ก็ดีนะผมว่าผมมองว่ามันก็ดีนะ แต่มันไม่ดีตรงที่แบบว่า มึงดูดิ นี่ขนาดงานล่าสุดวันที่ 5 ผมยังไม่ได้เติมซื้อเนี่ย คือผมเป็นคนแบบชอบดองไว้เป็นปีๆอยู่แล้วไงไอเทมอะไรพวกเนี้ยของอะ ซึ่งโอ้โหเหลืออยู่221วัน โอ้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับผม ก็ต้องใส่เบเล่ละต่อไปนี้นะครับ เมื่อวานไปซ้อมเบเล่ก็หลุดด้วยเด้งด้วยเคหัวร้อนเหมือนกันนะเบเล่เด้งเนี่ย ก็นะครับผมสำหรับใครที่ไปซื้อโค้ดในงานเกมวันที่ 5 มาก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็น IC กันอยู่แล้วจริงไหมล่ะทุกคนใช้แข่งทุกคนใช้เล่นอะไรเงี้ยหน้ากากมันโกงอะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะ ก็ ใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมสำหรับหน้ากาก ต่อไปนี้ก็ได้เล่นแค่ถ้าซื้อมาก็เล่นแค่แบบหมวดทั่วไปอะแหละ แต่ ถ้าสำหรับผมแข่งเงี้ยผมไม่เล่นนะเพราะว่า เราแข่งเราต้องทำตัวให้ชินกับการแข่งพร้อมกับการแข่งตลอดเวลาซ้อมหรือเวลาเล่นธรรมดาเงี้ยก็จะไม่ใส่นะครับผมซึ่งบางคนใส่หรือไม่ใส่ก็แล้วแต่ แต่ผมไม่ใส่ ก็เสียดายเหมือนกันที่ได้ที่เหลืออยู่เนี่ย200กว่าวันส่วนบางคนเพิ่งเติมไปนะครับผมก็ เอาแล้วโวยวายแล้ว ทำไม Garena ไม่มาบอกล่วงหน้าก่อน ว่ากฎการแข่งจะเปลี่ยน คืองานจบวันที่ 5 แล้ววันที่ 8 มาโพสต์เลยแบบเนี้ย มันก็ ไม่มีอะไรบอกล่วงหน้าด้วยนะ ไม่รู้อ่ะ อันนี้ผมไม่รู้นะ เขาบอกล่วงหน้าหรือเปล่า ถ้าเขาบอกล่วงหน้าผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม แต่คือผมไม่รู้ไง เขาบอกล่วงหน้าเปล่า ซึ่ง ผมพูดแบบว่ายังไม่มีข้อมูลเฉยๆก็มาบ่นเล่นๆเฉยๆว่า แย่จัง IC เหลือบานเลย นะบ่นให้ฟังเฉยๆสำหรับใครที่บางคนก็น่าจะมีอยู่แล้วล่ะซื้อหน้ากากมาตุนไว้ พร้อมแข่งพร้อมอะไรพร้อมเล่น แต่ไม่ได้ใช้นะครับผม ก็กฎกติกาเปลี่ยนแล้วนะครับผมแล้วเมื่อวานเห็นเซิร์ฟ125นี่ยังมีอยู่เลย กดแข่งใส่หน้ากากได้ แบบเนี้ย <laughs> กดแข่งมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับผม คราวนี้เวลาตั้งชื่อกดแข่งหรือเวลา war clan อ่ะตั้งดีๆนะครับผมเอาสมมุตินะเวลาผมไป war clan เนี่ยผมเห็นเขียนว่ากดแข่งแต่เสือกใส่หน้ากากอะไรแบบเนี้ย มันไม่ได้แล้วนะผม กดแข่งปิดระเบิด เอ้ยกดแข่งปิดพกอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคือกดแข่งก็ต้องเล่นแบบกดแข่งสิบางทีกดแข่งเว้นตัวดำบ้าง กดแข่งปิดพกบ้างอะไรอย่างเงี้ยแม่งอะไรก็ไม่รู้ตั้งชื่อกดแข่งไว้ก็ไม่รู้ นะครับผมก็ช่างเถอะเขาอาจจะเล่นแบบขำๆฮาๆเนาะ แต่ว่ากดแข่งคราวนี้ก็ไม่ได้แล้วผมขอแล้วกันนะสำหรับเซิร์ฟ125เซิร์ฟ125นี่ผมเห็นกดแข่งยังใส่หน้ากากยังชื่อห้องวงเล็บใส่หน้ากากด้วยนะ เมื่อวานเห็นอยู่นะผมแวบๆนะก็ไม่ได้เข้าไป โอเคครับผมวันนี้คลิปบ่นมีแค่นี้นะครับผม ก็อัปเดตข่าวสารให้ทราบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้เจอกัน